อน อืม คุณเปิดโหมดมาคุณต้องใช้คำว่ารักและชอบงานจุดนี้อยากจะอยู่ที่ขนมด้วยชิ้นเล็กๆไม่ต้องบอกชื่อก็ได้นะเพราะเพื่อนๆเห็นก็รู้ว่าคือขนมอะไร <laughs> เมาส์มอยแล้วก็ พูดคุยกับเพื่อนๆดื่มกาแฟไป สำหรับยายฝายก็คือการ งานตรงนี้ก็คืออาชีพ หาเงินในอากาศคืออาชีพแต่มันเป็นความจริงที่ เช้ามาทำตัวให้สดชื่นเข้าไว้เพื่อนยิ้ม สมอง ระเบียบ และจริงจัง ในเวลาที่เราจัดให้ตัวเองนะคะเพื่อนๆทุกคนต้องมีเวลาแล้วก็กดหัวใจกดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะจ๊ะไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะว่าเจ๊ไฟจะพูดเรื่องอะไรนะคะสวัสดีค่ะเพื่อน อืม คุณเปิดโหมดมาคุณต้องใช้คำว่ารักและชอบงานจุดนี้อยากจะอยู่มันก็ยุ่งยากทั้งนั้นอยู่ที่ใจเราว่าเรา รักงานนี้ไหม ถ้าไม่รักคงไม่เปิดโหมดถูกไหมคะเพื่อน มันมีความหมายของเขาอยู่นะคะเพื่อนๆคำว่า อย่าซีเรียสหมายถึงว่า ถ้าเราศึกษาเพื่อน อืม คุณเปิดโหมดมาคุณต้องใช้คำว่ารักและชอบงานจุดนี้อยากจะอยู่ เมาส์มอยแล้วก็ พูดคุยกับเพื่อนๆดื่มกาแฟไป สำหรับยายฝายก็คือการ ระเบียบ และจริงจัง ในเวลาที่เราจัดให้ตัวเองนะคะเพื่อนๆทุกคนต้องมีเวลา ให้กันค่ะ อืมไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็เกิดขึ้นได้ อืม เป็นความจริง ที่มันเกิดขึ้นได้แน่นอนถ้าเราคิดง่ายๆในการทำงานจุดนี้คือ อย่าซีเรียสแต่จริงจังนะคะเพื่อนนะ อย่าซี เช้ามาทำตัวให้สดชื่นเข้าไว้เพื่อนยิ้ม สมองเนาะ จิบกาแฟ กินขนม สนับสนุนยายไฟได้ด้วยการรับชมโฆษณาให้จบด้วยนะคลิปนี้ก็มานั่งเมาส์นอยทักทายสบายดีกันยามเช้าๆสักคลิปหนึ่งมันก็ยุ่งยากทั้งนั้นอยู่ที่ใจเราว่าเรา รักงานนี้ไหม ถ้าไม่รักคงไม่เปิดโหมดถูกไหมคะที่เกิดขึ้นได้ อืม เป็นความจริง ที่มันเกิดขึ้นได้แน่นอนถ้าเราท้า ให้รู้กฎระเบียบกฎเกณฑ์ในการทำงาน เราจะไม่มีความเครียดหรือซีเรียสเลยแล้ว ก็เพื่อน อืม คุณเปิดโหมดมาคุณต้องใช้คำว่ารักและชอบงานจุดนี้อยากจะอยู่ทำตามระบบ ศึกษาระบบนะคะเพื่อนนะ มีคนวางระบบให้เราเดินเราก็เดินตามอย่างมีสวัสดีค่ะ เพื่อนๆเช้าเช้า ยิ้มรับความเฮงค่ะเพื่อนๆอ่ามาเพิ่มพลังบวก เติมทำตามระบบ ศึกษาระบบนะคะเพื่อนนะ มีคนวางระบบให้เราเดินเราก็เดินตามอย่างมีคลิปนี้ก็มานั่งเมาส์นอยทักทายสบายดีกันยามเช้าๆสักคลิปหนึ่งเนาะ จิบกาแฟกินขนม สนับสนุนยายไฟได้ด้วยการรับชมโฆษณาให้จบด้วยนะ เช้ามาทำตัวให้สดชื่นเข้าไว้เพื่อนยิ้ม สมองเวลา ให้กันค่ะ อืมไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ไปชอบกาแฟดำจิบสะอึกค่อยคุยกัน อืมพลังใจนะคะเพื่อนแล้วก็ดื่มกาแฟเป็นชีวิตประจำวันนะคะชีวิตประจำวันของเรา ไม่มีอะไรมากเช้ามาก็ มานั่งเพื่อนๆ เป็นเรื่องที่ไม่ยากมากมายเลยนะ อ่ากินกาแฟนะคะเพื่อนๆนะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฟสายลุย ระเบียบ และจริงจัง ในเวลาที่เราจัดให้ตัวเองนะคะเพื่อนๆทุกคนต้องมี ครีเอเตอร์ทั่วโลกนะคะเพื่อนๆให้ เพื่อน อืม คุณเปิดโหมดมาคุณต้องใช้คำว่ารักและชอบงานจุดนี้อยากจะอยู่ไปชอบกาแฟดำจิบสะอึกค่อยคุยกัน บริหารเวลาหลักๆของเราก็คือครอบครัวนี้ใช่ไหม ระเบียบ และจริงจัง ในเวลาที่เราจัดให้ตัวเองนะคะเพื่อนๆทุกคนต้องมีเพื่อนเป็นเรื่องที่ไม่ยากมากมายเลยนะ อ่ากินกาแฟนะคะเพื่อนๆนะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเยไฟสายลุยเพื่อน เป็นเรื่องที่ไม่ยากมากมายเลยนะ อ่ากินกาแฟนะคะเพื่อนๆนะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเยไฟสายลุยจุดนี้ ก็ท่องตามทำตามระบบให้ได้ ทำให้ได้แล้วก็ฝึกให้เป็นนิสัยแล้วก็จะเป็นเรื่องชิวๆนะคะเพื่อน อืม คุณเปิดโหมดมาคุณต้องใช้คำว่ารักและชอบงานจุดนี้อยากจะอยู่ทีเรียสแต่จริงจังพอสมควรนะถึงจะได้ผลดี อืม เพื่อนๆ เป็นเรื่องที่ไม่ยากมากมายเลยนะ อ่ากินกาแฟนะคะเพื่อนๆนะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเยไฟสายลุยสวัสดีค่ะ เพื่อนๆเช้าเช้า ยิ้มรับความเฮงค่ะเพื่อนๆ อ่ามาเพิ่มพลังบวก เติมเพื่อน อืม คุณเปิดโหมดมาคุณต้องใช้คำว่ารักและชอบงานจุดนี้อยากจะอยู่เวลา ให้กันค่ะ อืมไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ มันมีความหมายของเขาอยู่นะคะเพื่อนๆคำว่า อย่าซีเรียสหมายถึงว่า ถ้าเราศึกษากันแล้วก็กดหัวใจกดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะจ๊ะไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะว่าเจ๊ไฟจะพูดเรื่องอะไรนะคะสวัสดีค่ะ เพื่อน เป็นเรื่องที่ไม่ยากมากมายเลยนะ อ่ากินกาแฟนะคะเพื่อนๆนะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเยไฟสายลุยชอบนะใครชอบแบบไหนก็ ทานแบบนั้น เดี๋ยวที่เกิดขึ้นได้ อืม เป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นได้แน่นอน ถ้าเราทานแล้วก็กดหัวใจกดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะจ๊ะไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะว่าเจ๊ไฟจะพูดเรื่องอะไรนะคะสวัสดีค่ะ ลา ให้กันค่ะ อืมไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็คลิปนี้ก็มานั่งเมาส์นอยทักทายสบายดีกันยามเช้าๆสักคลิปหนึ่งเพื่อน อืม คุณเปิดโหมดมาคุณต้องใช้คำว่ารักและชอบงานจุดนี้อยากจะอยู่คิดง่ายๆในการทำงานจุดนี้คือ อย่าซีเรียสแต่จริงจังนะคะเพื่อนนะ อย่าเสียเวลา ให้กันค่ะ อืมไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเช้าเช้า ยิ้มรับความเฮงค่ะเพื่อนๆอ่ามาเพิ่มพลังบวก เติม งานตรงนี้ก็คืออาชีพ หาเงินในอากาศคืออาชีพแต่มันเป็นความจริงที่ของเราจะได้แล่นๆนะคะในการทำงานในการทำงาน อืมในการทำงานเนาะนี่ค่ะก็เป็นกำลังใจ ให้เมาส์มอยแล้วก็ พูดคุยกับเพื่อนๆดื่มกาแฟไป สำหรับยายฝายก็คือก้าเพื่อน อืม คุณเปิดโหมดมาคุณต้องใช้คำว่ารักและชอบงานจุดนี้อยากจะอยู่เนาะ จิบกาแฟกินขนม สนับสนุนยายฝายได้ด้วยการรับชมโฆษณาให้จบด้วยนะสวัสดีค่ะ